เงินดิจิตอลเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นการเสกเงินขึ้นมาใหม่นะครับ เราไม่ได้ผลิตตัวเงินขึ้นมาใหม่เงินทุกบาททุกสตางค์ยังเป็นไปตามกรอบของกฎหมายภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย ไม่มีการพิมพ์เงินขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่ว่าเขียนโปรแกรมสร้างคริปโตประเภทใหม่ขึ้นมาและจะเอามาให้พี่น้องประชาชนใช้ไม่ใช่นะครับ เงินเหล่านี้ไม่มี การปรับเปลี่ยนในมูลค่าเพราะจะถูกแบ็ก บาทต่อบาทด้วยเงินบาทไทย มันเป็นเพียงแค่ เงินที่จะใช้ผ่านในระบบดิจิตอล ที่จะถูกกำหนดเงื่อนไขในการใช้ เพื่อให้มันเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด เงื่อนไขในการใช้ที่ว่าก็คือเช่นกำหนดให้มีการใช้ในครั้งแรกก่อนหกเดือน เช่นในเรื่องของกรอบระยะทางเช่นในเรื่องของ negative list หรือสินค้าและประเภทของอะไรบริการใดๆก็ตาม ที่ห้ามใช้ซึ่งอันนี้นำไปสู่ คำตอบที่ว่าทำไมนโยบายนี้จะมีประสิทธิภาพในการกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่านโยบายอื่นๆที่ผ่านมา เพราะด้วย condition เพราะด้วยเอ่อเพราะด้วยเงื่อนไขนี่แหละครับที่เรากำหนดเอาไว้เนี่ย มันจะบังคับให้เงินเหล่านี้เนี่ยมันเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจที่มากกว่า เพราะไม่สามารถนำไปสู่การออมไม่สามารถนำไปสู่การชดใช้หนี้สินไม่สามารถนำไปสู่อบายมุข